สวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel เช่นเคยละค่ะ กับบรรยากาศด้านหลังท่งนาป่าข้าวเนาะพี่น้อง แต่ว่าเห็นต้นกล้วยก่อนค่ะ <laughs> เพราะว่าต้นกล้วยบังท่งนาเนาะ สาวหม่องกะหาวิวบ่ได้พี่น้อง ก็เลยมาถ่ายเอาวิวท่งหญ้าด้านหลังค่ะ เป็นท่งหญ้าที่สาวหม่องปลูกผักช่วงหน้าหนาวเนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่ติดตามสาวหม่องเสมอมา แล้วก็ชมคลิปสาวหม่องก็สิฮู้ว่าสาวหม่องปลูกผักทุกปีเด้อค่ะ ปลูกผักช่วงหน้าหนาวเนาะ สาวหม่องก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับปลูกผัก แล้วก็การเกษตร แล้วก็เกี่ยวกับหาอยู่หากินตามฤดูกาลนำเนาะค่ะ เป็นวิถีชาวบ้านค่ะ ถึงเวลานั้นมีเห็ดเก็บ เฮาก็ไปเก็บเห็ด ถึงเวลาเห็ดเบิดแล้ว เข้าถึงฤดูเก็บเกี่ยว เฮาก็เกี่ยวข้าว แล้วก็ปลูกผักให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ กะก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง แล้วก็สาวหม่องเปิดเพจใหม่เด้อค่ะ สาวหม่อง Channel แฟนเพจ ก็ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ ไป สิพาไปเก็บบักบวบ บักถั่ว บักเขือค่ะ ไป ว่าสิเป็นหน่วยงามส่ำใด ไป ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวฟังคุณค่ะ เด็ดถึงบ่น้อ อยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งทงนะพุ่นนะคะ โอ้ยหลุดแล้วค่ะเดี๋ยวสมองไปเอาฟังพุ่น บักบวบกระดกดีอยู่ค่ะได้กินตลอดเลย หน่วยกะงามๆอยู่พอได้กินค่ะ นี่ ปลูกอยู่ฝั่งน้ำเลยเลยค่ะอยู่ฝั่งไหนาเลย บ่ต้องให้เพิ่นแก่คักเด้อค่ะเพิ่นสิหยาบ บักบวบอันนี้ถ้าแก่คักนี่หยาบกินบ่ได้ค่ะ หน่วยนี้บ่ทันได้นั่นค่ะเอาไว้ก่อน ไปเบิดแล้วค่ะบัดนี้ไปเก็บบักถั่วเนาะค่ะ เก็บบวบเสร็จแล้วก็ไปเก็บบักถั่ว เก็บบักถั่วกับเก็บบักเขือค่ะ นี่ ถั่วเป็นหน่วยอยู่ค่ะ ถั่วเป็นหน่วยหลายอยู่ นี่คางถั่วสูงสูงค่ะเดี๋ยวจะไปเก็บ อันนี้บะเขือเกิดเองเด้อค่ะ นี่ บะเขือเกิดเองพี่น้องบะเขือเปาะ เขือเปาะไข่เต่า เขือเตาะไข่เต่าไข่งู นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ บะเขือพันธุ์นี้เป็นบะเขือเกิดเองนะคะสาวหม่องก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเกิดได้จั่งใดสงสัยสิมานำนกนำลมนำหยังเนาะค่ะเป็นบะเขือ พันธุ์ที่ว่าบ้านสาวหม่องเอิ้นบะเขือไข่งูเด้อค่ะเพราะว่า เป็นวงรีคือไข่งูนะพี่น้องแต่ทางอื่นพี่น้องจะเอิ้นจั่งใดสาวหม่องก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เกิดเองให้ได้อยู่ได้กินสาวหม่องลองเอาไปแจ่วแล้วเปาะดีค่ะ สงสัยจะเป็นมะเขือเปาะไข่งูอีหลีนั่นล่ะ เก็บก่อนค่ะ หน่วยนี้บ่ทันได้ได้ค่ะ หน่วยอ่อนอยู่ ได้หน่วยนี้ นี่ค่ะลักษณะเพิ่นงามๆค่ะบ่น่าเชื่อว่าบักเขือเกิดเองสิงามขนาดนี้พี่น้องเบิ่ง แดดก็ส่องค่ะ นี่ เป็นหวานๆกรอบๆเปาะๆค่ะ นี่แซ่บสุดๆเลยค่ะ นี่ เขือเปาะไข่งูค่ะ ชื่ออาจสิบ่น่ากินแต่ว่าอัน นี่พอกินแล้วมักค่ะ นี่ได้สามอย่างแล้วค่ะ นี่ มักสีดา พันธุ์แป้นสีทองค่ะ เก็บไปก่อนโลดละพี่น้อง เดี๋ยวเอาถุงไว้นี่กันไว้ตะห่ออีกค่ะ บ่ทันได้แก่ดีดอกแต่ว่าถุงเพิ่นผุค่ะ ถุงผุแล้วก็ไอ้เพลี้ยแปงขึ้น ก็เลยสิเก็บไปก่อนค่ะ นี่พี่น้อง กรอบอยู่เด้อค่ะ เห็นว่าเขียวๆแบบนี้กรอบดีค่ะ อีกหน่วยหนึ่งค่ะ โอ้ย หลุดมือจ่อยพี่น้อง ค่ะ เอาไปใส่กระคุเรา โห กล้วยหอมทองเขียวนี่ก็ งามอยู่ค่ะ เพิ่งเป็นตกปีก็บ่โดนปานใดก็เริ่มหน่วยสิโต่งแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อยก็ สิเก็บไปบ่มได้แล้วค่ะ แต่ว่ารอก่อนค่ะ ให้หน่วยเพิ่นกลมก่อน ดินอาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดเด้อค่ะ เป็นดินสมองลิงฟังสร้างใหม่ ก็เลยบ่ค่อยงามปานใดค่ะ ต้นก็อยู่ฝั่งสาเลยค่ะ ติดน้ำเลยพี่น้อง สมองยังไว้ ยังไว้ย้านเพิ่นอันต้นหักต้นโค่นลงมา ก็เลยยังไว้อยู่นี่ค่ะ กล้วยหอมทอง ก็บ่ปานใดค่ะ ดินคอยปรับไปทีละหน่อยเนาะ ปีนี้สาวหม่องจะเกี่ยวข้าว พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วสาวหม่องก็สิเอาให้จ้างเขามาอัดเฟียง พออัดเฟียงสาวหม่องก็สิปกเฟียงเบิดนี่เลยค่ะ ให้เพิ่นได้มีปุ๋ยมีไส้เดือนมาดุด แล้วก็สิเป็นดินดีค่ะ กล้วยเหง้านั่นปลูกบ่โดนปานใดก็เหง้าใหญ่แล้วค่ะ อีกสักหน่อยก็สิตกปีหลายแล้วล่ะ ปลูกรอเตาเผาค่ะ ปลูกรอเตาอบ แตกกอใหญ่แล้วค่ะ อยู่ข้างทุ่งนาป่าข้าวเขียวเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะช่วงยามมื้อแลง นี่ อันนี้ก็กล้วย อันนี้กล้วยน้ำว้าเด้อค่ะหรือว่ากล้วยอ่องบ้านเฮา ปลูกฟังไปเลยค่ะปลูกข้างฟังอันนี้ไปเลย ฟังสาฟังนี่สาวหม่องเฮ็ดเป็นฟังกวางเติบอยู่ค่ะแล้วก็ที่ว่าต้นยางนาที่สาวหม่องใส่เสื้อเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ ปลูกฟังนี่ไว้ ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินค่ะ ถ้าเฮาบ่ปลูกเฮาก็บ่ได้อยู่ได้กิน ทั้งนั้นก็ตกปีแล้วค่ะทั้งนั้นนะกล้วยเคี้ยต่ำๆนะ ตกปีให้เฮาได้เห็นแล้วค่ะ ต้นยางจักยามใดสิใหญ่ให้สาวหม่องดอก เป็นดินสมองบัดนี้ดินสมองลิง ต้นยางก็บ่ค่อยใหญ่ไวปานใดเป็นดินเหนียวค่ะ เหนียวคักอีหลีแบบเหนียวๆนะคะ กล้วยอันนี้ก็สิหน่วยตรงเลยไปเบิ่งก่อน นี่ หน่วยตรงค่ะ ก็สิตรงนั่นอยู่ดอกพี่น้องอีกสักหน่อยก็สิได้ตัดแล้วล่ะเพราะว่าสิออกพรรษา ตัดก่อนออกพรรษาอีกจักหน่อยค่ะ นี่เป็นกล้วยอ่องเป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเฮา แซ่บค่ะกินแล้วหอม สมองมากกล้วยมุนีแล้วพี่น้องแซ่บดีค่ะ กินแล้วหอมแบบ มันหอมเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็แซ่บแล้วก็หวานสมองเอามักตากแดดเด้อค่ะ หวานแบบกล้วยสุกนะคะเอาไปตากแดดเฮ็ดกล้วยอบน้ำผึ้งนะแซ่บแซ่บ มักแบบนี้ค่ะ ต้นยางจักยามใดสิออกเห็ดเพิ่นว่าใส่เสื้อเห็ดแล้วประมาณ 2-3 ปีค่อยสิออกว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวรอ ชมผลงานเนาะค่ะ อันนี้สวรส เป็นหน่วยอยู่แต่ว่าเป็นบ่ดกเป็นแค่ดอกซื่อๆค่ะ เป็นดอกนี่ดอกเพิ่นให้เบิ่งไกลๆ นี่ค่ะ ดอกเพิ่น เป็นหน่วยอยู่ค่ะแต่บ่ดกปานใดเพิ่นกำลังสิเริ่ม นี่ค่ะ พอสุกเราเป็นสีออกแดงๆนะคะพี่น้อง แดงๆแน่เหลืองๆแน่ปนกันค่ะสองเครือ นี่ ช่วงแล้งๆแดดลมลมตกขี้ฟ้ากะ เริ่มลอยมาแล้วค่ะแต่บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ ทั้งปุ่นทางทิศเหนือเด้อค่ะนี่ด้านหน้าสมองท้ายอยู่นี่ทางทิศเหนือ นะเป็นขี้ฟ้าขึ้นมาต่ำๆพุ่นนะคะ ทั้งปุ่นฝนคือสิตกอยู่ดอกฝนตั้งเข้าเป็นขี้ฟ้าแหล่ๆค่ะ ปีนี้ข้าวงามค่ะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์พุ่นนะ ข้าวงามงามพี่น้องข้าวสาวหม่องพุ่นนะสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ โอ้ยไปเบิ่งบักฮุ่งก่อนค่ะบรรยากาศช่วงแล้งๆนี่ดีเด้อเกิน ดีจริงๆบรรยากาศช่วงแรงๆนี่ บักฮุ่งเกิดเองให้ได้กินค่ะ ขนาดเกิดเองก็ยังหน่วยงามเลย ได้กินบ่หวาดบ่ไหวค่ะ เอาไปตำเบิ่งกะกรอบแซ่บดีอยู่ค่ะ นี่ มะละกอพันธุ์อะไรไม่รู้ ฮู้แต่ว่าตำแซ่บก็พอแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเกิดเองค่ะ คิดชื่อบ่ออกค่ะ มะละกอเกิดเองเลย หญ้าก็เริ่มรกแน่แล้วค่ะ เดี๋ยวไอ้ช่วงหน้าหนาวเพิ่นก็ยุบดอกพี่น้อง หญ้าหน้าแล้ง ก็บ่ถือว่ารกปานใด ให้เพิ่นคลุมต้นไม้ต้นยางไว้ค่ะ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นไว้ แต่ว่าดินเทิงนี้เป็นดินเหนียว ก็สิเก็บความชุ่มชื้นได้ดนกว่าดินทรายค่ะ ถ้าดินทรายนี่เก็บความชุ่มชื้นไว้บ่ค่อยได้ดนปานใดค่ะ เดิ่นกว้างๆนี่สาวหม่องก็ปลูกผักทุกปีเด้อพี่น้อง นี่เดิ่นกว้างๆนี่ที่หญ้าขึ้นนี่ เดี๋ยวใกล้สิเข้าฤดูเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าว สาวหม่องก็สิเอารถมาไถพรวนดินไว้เนาะค่ะ ก็สิปลูกผักให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกผักช่วงหน้าหนาวมันงามค่ะ งามแบบสุดๆเลยพี่น้อง หน้าหนาวนี่งาม ปลูกผักกาดขาวปี ปลูกอิหยังหลายอย่าง ปลูกกะหล่ำแน่ ปลูกบรอกโคลี แล้วก็ปลูกแครอท ปลูกผักกาดหัว หรือว่าหัวไชเท้านั่นเอง ปลูกอยู่ปลูกกินแบบอีสานบ้านเฮาค่ะ เฮากินอิหยัง หรือว่าถ้าเฮาเหลือเฮาก็ขายได้ ขายก็ขายบ่แพงดอกค่ะ 5 บาท 10 บาทประมาณนี้ เพราะว่าช่วงนั้นไผก็ปลูกได้เนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายพร้อมช่วงหน้าหนาว แต่ว่าหน้าร้อนเพิ่นก็ปลูกยากแน่น้อยหนึ่ง เฮาก็ต้องกางผ้าสแลม แต่ว่าหน้าฝนนี่แฮ่งปลูกบ่ได้ค่ะ ปีใดบ้านสาวหม่องฝนดีนี่ปลูกบ่ได้เลยค่ะ ดินเหนียว เพิ่นสิตกละโลกแบบตกน้ำตายเบิดจั่งซี้นะ ผักก็เลยบ่งามพี่น้อง ต้องปลูกใส่กระถางกินเอาในครัวเรือนเฮาเองเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิปลูกขายก็ปลูกบ่ได้ ต้องที่สูงๆแน่ ประมาณนี้ค่ะ แถวบ้านสาวหม่องเป็นที่ราบสูงเด้อค่ะ เห็นเป็นที่ลุ่มๆหมู่นี้บ่มีโนนเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นที่ราบสูง เป็นที่ราบเอียงลงไปเลยค่ะ น้ำบ่เคยท่วมจักเทื่อ มีแต่แบบน้ำไหลหลากมาน่ะ น้ำไหลหลากล้นหัวคะน้ามาเลยค่ะ เพราะว่าแต่เก่าแต่แก่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหัวคะน้าคั่นแบบนี้เนาะ ฝนตกมาน้ำก็ไหลไปเบิดเลยค่ะ ทุกๆมื้อนี้เพิ่นก็คั่นเป็นคะน้าเนาะ น้ำก็สิไปช้าแน่ มันก็ล้นลวดหัวคะน้ามาแน่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นนาข้าว บ้านสาวหม่องบ่ค่อยมีป่าอ้อยดอกค่ะ เฮ็ดแต่นาข้าวไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดมาเนาะ เป็นบ้านไร่บ้านนาค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านนาที่ว่าเป็นพื้นที่ราบสูงเนาะค่ะ คนอีสานเนาะพี่น้อง ภาคอีสาน สาวหม่องอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ มีพี่น้องทางบ้านคอมเมนต์มาถามสาวหม่องว่า สาวหม่องเป็นคนจังหวัดใดเนาะ แล้วสาวหม่องเป็นคนอยู่ไส สาวหม่องเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตำบลตลาดโพธิ์เด้อพี่น้อง สาวหม่องเป็นชุมชนคนไทยเวียงเด้อพี่น้อง หรือว่าลาวเวียงนั่นเองเนาะค่ะ ที่อพยพมาแต่เก่าแต่แก่เนาะ ตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นละพี่น้อง ก็เป็นลาวเวียงค่ะ หรือว่าไทยเวียงนั่นเองเนาะพี่น้อง คนเขตนี้เป็นไทยเวียง เกือบทั้งเบิดเลยเด้อค่ะ นี่เขตๆนี่หลายหมู่บ้านค่ะ เป็นไทยเวียงเว้าสำเนียงนี่คล้ายๆกันค่ะ เป็นลาวเวียงเด้อค่ะ หรือว่าไทยเวียงนั่นเองเนาะ สาวหม่องบ่แม่นคนลาวเด้อพี่น้อง เป็นคนไทยนี่ล่ะค่ะ นี่เนาะ ไป ก็สิพาไปเบิ่งอันนั้นอันนี้แล้วก็สิเก็บพริกนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะ แต่บ่ได้เก็บให้เบิ่งดอก แล้วคลิปสิยาวโพด สาวหม่องมันสิค่ำก่อน ตะเว็นก็เริ่มลับขอบฟ้าแล้วพี่น้องค่ะ จักหน่อยอากาศหนาว จักหน่อยอากาศร้อนแล้วก็หาอยู่หากินเก็บเห็ดทุกมื้อเลยค่ะ สาวหม่องนะ จักหน่อยก็ขึ้นเขาหาเก็บเห็ด พู้นไปโคกเขาอำเภอนางรองพู้นนะค่ะ ถัดจากอำเภอสาวหม่อง อำเภอสาวหม่องบ่มีภูเขาเด้อค่ะ มีอำเภอนางรอง อำเภอนางรอง ที่เพลงดังๆนะคะ คอยทางที่นางรองนั่นล่ะเนาะ ที่เขาฮ้องนะคะ พี่น้องอาจสิคุ้นๆหูแน่บ่เนาะ นั่นล่ะ ไปเก็บเห็ดทั้งพุ้นเด้อค่ะ ขึ้นเขาค่ะ เขาอังคารเนาะพี่น้องค่ะ พริกกะสุกแน่แล้วล่ะค่ะ แต่บ่ทันได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งดอก ก็สิเก็บไปจักกำน้อยๆนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเอาไปตำแจ่วตำหยังยามมื้อแลง คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ สวัสดีค่ะ ไปปิดคลิปไปกับตะเว็นตกดินสวยๆนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศช่วงยามมื้อแลงค่ะ ช่วง 5 โมงครึ่งใกล้สิถึง 6 โมง นี่ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ